สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่แก้วพามาทำแปลงปลูกผักนะคะเนาะ แม่แก้วจะทำเอ่อสองแปลงนะคะสองแปลงเนาะจะใส่ผักบุ้งกับผักคะน้าก่อนนะคะเนาะ ก็ตอนนี้ก็เพาะเมล็ดผักไว้ มากเลยแต่วันนี้ก็จะพามา ไม่ได้ปรุงดินอะไรนะคะเนาะคือมันมีขี้หมูอยู่แล้วเนาะแม่แก้วรื้อไอ้ สวน ไอ้มะเขือออกนะคะแม่แก้วก็กำลังนี่เอาหญ้าเอาอะไรออกนะคะเนาะวันนี้ก็จะพามา เอ่อเพาะเมล็ดผักบุ้งก่อนนะคะเนาะ แก้วก็ได้ปรับดินแล้วนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้อันนี้ผักคะน้าเนาะผักบุ้งแม่แก้วจะทำแปลงใหญ่เลยนะคะเพราะว่าเขา ต้องการผักบุ้งนะคะใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่อะไรเราก็กินได้ค่ะเนาะ ร้านค้าเขาต้องการผักบุ้งกับผักคะน้านะคะผักคะน้าแม่แก้วก็จะใช้เป็นผักคะน้าพันธุ์ พันธุ์นี้นะคะเนาะ ก็ หว่านเพราะอันนั้นไว้แล้วเนาะก็จะจะหว่านสักแปลงหนึ่งค่ะ น่าจะเอาผักบุ้งไว้แปลงนู้นเนาะอันนี้ผักอันนี้ก็จะเอาเป็นคะน้า ใส่นะคะเนาะ มาค่ะเราเริ่ม หว่านกันเลยค่ะ หว่านแล้วก็จะใช้ ใช้คาดเนาะ แก้วจะใช้คาดก่อนนะคะอันนี้จะเป็นแปลง แปลง ผักคะน้านะคะ แม่แก้วจะใช้ ใช้หว่านเลยค่ะ หว่านแล้วก็คาดดินกบนะคะ หว่านเลยนะคะ มันถี่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำแปลงแยก ทีหลัง ทำทำแปลงแยกออกปลูกใหม่นะคะเนาะ ประมาณ ประมาณครึ่งซองค่ะเนาะ ประมาณครึ่งซองเนาะแม่แก้วมี มี เอ่อปุ๋ย เขาเรียกปุ๋ยเกลือหรือปุ๋ยอะไรนี่เนาะ แม่แก้วจะผสมลงดินไปเลยนะคะเนาะ แล้วค่อยมาเอาขี้วัวเอาฟางกบทีหลังแล้วก็รดน้ำนะคะเนาะ อันนี้เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยเกลือเนาะ ใช้ฟางกลบนะคะ แม่แก้วหว่านไอ้นั่นไปแล้วรอบนึง หว่านผักบุ้งต่อนะคะเนาะ อันนี้อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวจะ ไปเอาปุ๋ยคอกมาใส่แล้วก็เอาฟางกบนะคะ อันนี้ผักบุ้งนะคะ แปลงนี้จะจะหว่านเมล็ดผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งไผ่ เอ็ม เค แปดแปด แม่แก้วเพาะแล้วมันขึ้นดีงามมากเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ ผักบุ้งเนาะ จะหว่านแล้วก็จะ จะเอาคาดกบนะคะ หว่านไปเลยเนาะ จะหว่านหรือจะหยอดก็ได้นะคะ แก้วจะใช้ใช้หว่านเลยนะคะเนาะ เพราะว่าเราซื้อมาเยอะเนาะ นี่เดี๋ยวจะไปเอาขี้หมูเอาแกลบเอาอะไรมามาใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าแม่แก้วทำแปลงไว้แล้วเนาะเมื่อวานนี้เนาะ หว่านทีๆหนาๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวแม่แก้วค่อยๆทำต่อไปอีกเนาะ ทดลองดูก่อนเนาะ ผักบุ้งผักคะน้าก็จะอาจจะราคาดีนะคะเพื่อนๆ เอ่อ พรวนดินเสร็จแล้วเราก็รดน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยหาปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ เดี๋ยวไก่มันเขี่ยเนาะ ไก่เยอะ ไก่เขี่ยแล้วมันก็จะไม่ ขึ้นนะคะ รดน้ำก่อนแล้วค่อยไปเอาฟางมากลบนะคะ เอาปุ๋ยคอกลบนะคะ ก็แม่แก้วก็จะปกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะ เพราะว่าตอนนี้ขี้วัวมันยังไม่แห้งเนาะ ก็ใส่บางๆก่อนนะคะ ปกเอาไว้ไป เนาะ แล้วก็อย่าเพิ่งรดน้ำนะคะ ให้ขี้วัวมันแห้งสักแดดหนึ่งก่อนเนาะ สักแดดสองแดดเนาะ แล้วเราค่อยมารดน้ำนะคะ ก็ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ คอยดูผลงานต่อไปนะคะ ว่าจะงอกไหม ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ